เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนร่วมกับภาคส่วนต่างๆ จัดงานประเพณีปอยเหลิน 11 ประจำปี 2568 ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม พร้อมทั้งอนุรักษ์และสืบทอดประเพณีสำคัญของชาวไทยใหญ่ วันที่ 3 ตุลาคม 2568 เวลา 18:30 น.ที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดงานประเพณีปอยเหลิน 11 เทศกาลออกพรรษา ประจำปี 2568 โดยมีนายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน สมาชิกสภาจังหวัดแม่ฮ่องสอนเขต1นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน หัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน สื่อมวลชน และประชาชนจากชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ตลอดจนนักท่องเที่ยวร่วมพิธี ทั้งนี้เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนร่วมกับชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนและชุมชนใกล้เคียงรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนร่วมกันจัดงานประเพณีปอยเหลิน 11 ประจำปี 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการอนุรักษ์ ส่งเสริมและสืบทอดประเพณีสำคัญของชาวไทยใหญ่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2568 ณ บริเวณภายในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน โดยมีกิจกรรมต่างๆ อาทิการตักบาตรเทโวโรหณะ ตลาดแสงเทียน การประกวดศิลปะพื้นบ้าน และการแข่งขันกีฬา โดยชาวไทยใหญ่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีความเชื่อว่าเมื่อครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าได้เสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตลอดไตรมาส เมื่อออกพรรษาทรงเสด็จกลับสู่โลกมนุษย์เพื่อโปรดมนุษย์โลกในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เมื่อนั้นพระอินทร์ได้เนรมิตบันไดแก้วบันไดเงินบันไดทองจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มายังประตูเมืองสังกัสสนครทรงแสดงปาฏิหาริย์เปิดโลกทำให้โลกสวรรค์โลกมนุษย์สามารถมองเห็นและสื่อสารกันได้เหล่าสัตว์ทั้งหลายอาทินกกิ่งกะลาโตผีเสื้อต่างมีความยินดีปรีดาออกมาฟ้อนรำต้อนรับพระพุทธเจ้ากลับโลกมนุษย์ เพื่อรับเสด็จพระพุทธเจ้า